นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัจเชวาจิตจะมาตปังโกธัญญามรณังสุเว นะหิโนสังอลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนันติธัมมัสสะปริยายัสสะสาทายัสมันเตหิสักกจัง ธัมโมโสตโพ ติ กราบขอโอกาสคารวะ พระเดชพระคุณพระ ธรรมป่าโมก และพระเดชพระคุณ พระเทพญาณวิสิทธิ์ และ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก ทั้งหลาย เจริญธรรมเจริญสุข แก่ท่านสาธุชน ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหลาย ที่มาร่วมงาน พระราชทานเพลิงศพ ของหลวงพ่อ ดำเกิงวรวุฒโธ ตามที่ทราบกันแล้ว วันนี้ก็เป็นวัน เริ่มงาน พระราชทาน ได้จัดทำพิธี ตามที่พวกเราท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบกันแล้วนั่น ได้ เคลื่อนขบวน สรีระร่างกายของหลวงพ่อ มาตั้งบำเพ็ญ กุศลณ เมรุชั่วคราวที่นี้ ตามกำหนดการ จะบำเพ็ญบุญกุศล วันนี้และก็ถึงวันพรุ่งนี้ เปิดโอกาสให้ท่าน สาธุชนผู้ใจเป็นบุญเป็นกุศล ทั้งหลายได้มาร่วมกันได้ทำบุญ ที่ท่านมาจากทางใกล้ทางไกล ก็ได้โอกาสได้กระทำบำเพ็ญบุญกุศล ในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้ ส่วนวันที่ 13 นั่นจะเป็นวันประชุม เพลิง ตามที่กำหนดการที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบกันแล้วนั้น วันนี้ <coughs> ได้มีโอกาส ได้รับอาราธนาได้มาแสดงธรรม เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองศรัทธาท่านสาธุชนผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล มุ่งมาประพฤติปฏิบัติตน ใน งานครั้งนี้ ตามบาลีที่อาตมาได้ยกขึ้นเบื้องต้นนั้นว่า อัจเชวาจิตจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังอลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนานั้น คือแปลใจความว่า ความดีคือจิต ที่จำเป็น ต่อชีวิตจริงๆ ควรทำเสียวันนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ เราไม่รู้ว่า ความหมดลมหรือความตายจะมาถึงเราวันพรุ่งนี้ เพราะว่า <coughs> ความตายนั่นคือ มีเสนามารอันยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงใครแล้วจะต่อรองหรือจะขอร้องหรือจะ ทำอย่างไรไม่ได้ เพราะมีอำนาจยิ่งใหญ่ เรียกว่ามรณะคือความตายเนี่ยมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อทราบดีแล้วว่า ความตายเราไม่รู้อาจจะเร็วอาจจะช้า คือไม่รู้เลย ดังนั้นจึงพระพุทธองค์จึงทรงให้ ในเมื่อรู้ว่า เรา จะต้อง บทลมหายใจคือจะต้อง ทิ้งสังขารไม่วันใดก็วันหนึ่งจะช้าอาจเร็วอย่างนี้ ความดี ที่ควรจะกระทำบำเพ็ญทางกายทางวาจาทางใจนั่นควรรีบทำ เมื่อเราไม่รีบทำแล้วพอเก็บไข้ได้ป่วยหนักขึ้นมาแล้วก็จะพิไรล่ำคำควรเสียใจว่าโอ้หนอความดีที่เรา <coughs> ได้ทำก็ทำไม่มาไม่มาก แล้วเราก็ยังคิดหาทานเราก็ทำมาไม่มากคิดหาศีลก็ บริสุทธิ์บ้างเศร้าหมองบ้างไม่ได้ทำให้ถึงที่สุดแห่งความบริสุทธิ์กายวาจาใจจริงๆคิดถึงการบำเพ็ญระดับสูงขึ้นไปคือสมาธิก็ไม่ได้กระทำบำเพ็ญแล้วไม่ได้พิจารณาต่อไปก็ไม่เห็นเจริญสัมมาปัญญาไม่ได้พิจารณาถึงไตรลักษณ์ ซึ่งไตรแปลว่าสามลักษณะคืออาการ ของสังขารร่างกายเนี่ยมันมีลักษณะแห่งสามอย่าง คือ <coughs> อนิจจังความแปรสภาพ การแปรสภาพของชีวิตสังขารร่างกายเนี่ยเราระลึกดูซิว่าแปรมาตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ คลอดออกมาแล้วก็แปรมาตามลำดับความเปลี่ยนแปลงตัวนี้เป็นหลักสัจธรรมเป็นของเที่ยง ที่จะต้องมีอยู่ในทุกชีวิตทุกสัตว์ไม่ว่าสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ ตัวแดง สัตว์ตัวใหญ่สัตว์เท่าน้อยเท่ามากเท่าใหญ่ตลอดถึงมนุษย์ระดับ สูงสุดเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ระดับต่ำสุดก็คือจัณฑาลขอทาน ระดับทุกระดับทุกชาติชั้นวรรณะไม่เลือกชาติชั้นตระกูลไหนก็แต่แล้วแต่ ไตรลักษณ์จะครอบงำ ทุกชีวิตเลย เพราะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงเป็น ลักษณะของธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เป็นเองโดยไม่มีใครไปตกแต่งหรือก็แก้ไขได้ อย่างที่เราก็ทราบกันแล้วว่า ชีวิตของเราอยู่ทุกวันนี้ ก็แปรสภาพมาตามลำดับจนถึงทุกวันนี้ อันนี้ในขณะที่แปรสภาพเนี่ย มันก็มีความลำบากมีที่จะต้องอดจะต้องทนต่อสิ่งต่างๆที่จะต้องบีบบังคับชีวิตสังขารเนี่ยให้ต้องเอาใจใส่ดูแล อยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งก็ หลายเวลาแหละ ที่จะต้องเอาใจใส่ดูแล เยียวยาบรรเทา เรียกว่าบรรเทาทุกข์ เพราะฉะนั้น ทุกความทนได้ยากของชีวิตสังขารเนี่ยมันก็มาจากความเปลี่ยนแปลงมาจากความไม่เที่ยงนี่เรียกว่า สภาพของความเปลี่ยนแปลงไม่ว่า เราจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนชาติชั้นวรรณะไหนตระกูลไหนความรู้ระดับไหนก็แล้วแต่เขาไม่ได้สนใจกับระดับฐานะชีวิต ครอบครัวหรือตระกูล ความร่ำรวยสวยงามอะไรเขาไม่ได้สนใจเขามีหน้าที่เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องเสื่อม จะต้องชราค่ำค่าชำรุดทรุดโทรม มีหน้าที่เขาทำหน้าที่เขาถูกต้องที่สุดแล้วเรื่องชีวิตสังขารคือความไม่เที่ยง แล้วก็ความทุกข์ที่เราที่จะต้องเอาใจใส่ดูแล เยียวยาตั้งแต่น้อย น้อยก็ อาศัยผู้ปกครองคอยเอาอกเอาใจดูแล นั่งพิจารณาดูซิว่า พูดไม่ได้ ช่วงเป็นเด็กเอาพูดไปได้ก็ต้องร้องไห้ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องเดาเอาว่าลูกก็เป็นอะไรอาจจะเดาผิดเดาถูกดีบางทีเดาผิดไปก็ เป็นทุกข์เครื่องก็ไปอีกบางทีเป็นไข้เป็นหวัดเป็นแปปวด ท้องร้อนมากหนาวมากอะไรพวกนี้ร้องออกมาอย่างเดียวนี่ก็แสดงถึงความไม่เที่ยงตั้งแต่เด็กแล้วก็ทุกข์ก็ลำบากเพื่อจะรู้เรื่องเพื่อจะพูดได้เพื่อจะเดินได้เพื่อจะ ช่วยตัวเองได้ก็ต้องใช้เวลาหลายวันหลาย หลายหลาย เดือนหลายนาทีหลายชั่วโมง แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละชั่วโมงมีแต่เรื่องอนิจจัง ทุกขัง แล้วอนัตตาก็มีอำนาจที่จะต้องเป็นไปตามอย่างนั้นไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าอนัตตาเขามีหน้าที่ อำนาจ มีความเหนื่อยความเมื่อยความหิวความชราค่ำค่าชำรุดทรุดโทรมความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเขาเป็นหน้าที่ของเขาเป็นใหญ่ ไม่มีอำนาจไหนที่จะอยู่เหนืออนัตตาความ ที่จะต้องเป็นอย่างหิวอย่างนี้เราไม่ให้หิวก็ไม่ได้ ปวดหนักอย่างนี้เราห้ามก็ไม่ได้ปวดเบาเราห้ามก็ไม่ได้ เวลาเหนื่อยมาห้ามก็ไม่ได้เวลาเจ็บหลังเจ็บเอวปวดหัวปวดท้องเราก็ห้ามไม่ได้ทำไมจึงห้ามไม่ได้เขาเป็นอย่างนั้นเขามีหน้าที่อย่างนั้นเรียกว่าเขาเป็นไปตามสภาพที่เขาจะต้องเป็นอย่างนั้นนี่เรียกว่าอนัตตาเป็นใหญ่ในสิ่งที่จะต้อง เสื่อมโทรมชำรุดทรุดโทรมแตกดับในที่สุดอย่างท่านหลวงพ่อ เราเนี่ย ที่เราได้ทราบข่าวกัน อยู่แล้วว่าท่านก็เป็นข้าราชการ ถึงระดับผู้อำนวยการเกษตร ท่านก็ออกบวชกับท่านก็พิจารณาแล้วว่าลาภยศสรรเสริญ สุขทุกข์ต่างๆนั่นน่ะมันเอาไปไม่ได้ถึงแม้ว่าท่านจะฐานะอยู่ในระดับผู้อำนวยการท่านมีธรรมะตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ออกบวชนั่นน่ะท่านมองเห็นเกียรติยศชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญนั่นมันเอาไปไม่ได้มันจะต้องทิ้งไว้อยู่ในโลกนี้ในเมื่อท่านรู้เข้าใจแจ่มแจ้งนี้แล้วท่าน ก็สละ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆออกมาบรรพชาสมบท นั่นท่านออกมาอย่างนี้ก็ท่านออกมาด้วยปัญญาที่มองเห็นแล้วว่าที่เราได้เราดีเรามีเราเป็นอยู่นี่เราจะต้อง พัดพราก จากไปเราจะต้องทอดทิ้งไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง ท่านมองเห็นปัญญาอนาคตของท่านมองเห็นท่านจึงออกมาบวชบรรพชาแล้วท่านก็มาทำประโยชน์อยู่ที่นี่ อยู่หลายปี20 กว่าปีถ้าเท่าที่จำไม่ผิดนะ ที่นี่ก็ อาตมาก็ได้มาก่อสร้างเริ่มต้นไว้ตั้งแต่ปี 2530 ถ้าจำไม่ผิดก็คงจะเป็นเดือนมกรานี่แหละ พอเริ่มสร้างทำถล่มศาลาเอาไว้อยู่เขตตรงนี้ก็พอดีบังเอิญ ญาติโยมทางอเมริกาเขาก็เลยนิมนต์ ให้ไปโปรด สัตว์ทางโน้นก็เลยได้สร้างยังไม่เสร็จก็เลยได้ไป อเมริกาเมื่อวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2530 นั่นแหละ จากนั้นมาก็ไม่ได้มาดูแลเลยก็มีแต่ปล่อยให้หลวงพ่อหอมอยู่แล้วก็ท่านเนี่ยหลวงพ่อดำเกิงเนี่ยแหละวรวุฒโธเนี่ยแหละท่านมา สร้างสถานที่ตัวนี้ให้เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติเข้ามาก็ร่มเย็นวางรากฐานวาง อะไรอะไรไว้ดูตรงไหนตรงไหนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้เกิดธรรมชาตินี่ท่านรักธรรมชาติธรรมชาติมันช่วยให้เข้ามาแล้วมันสบาย ตาก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยมองไปตรงไหนก็ เขียวชอุ่มพุ่มพึกไปทั้งหมดมีสระน้ำ ทำเอาไว้ดีหมดทุกอย่างเข้ามาแล้วก็คนที่ยินดีในความดี ผู้ที่ยินดีในความสงบเข้ามาก็สบายก็สบายใจในท่านสร้างความสบายทั้งธรรมชาติและทั้งจิตใจของท่านสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาเนี่ยท่านก็รู้ว่า นี่แหละรู้ว่าสังขารชีวิตร่างกายเป็นของไม่แน่นอนท่านก็รีบกระทำความเพียรคุณงามความดีความดีท่านก็มีหลายระดับระดับความดีเบื้องต้นคือประโยชน์เบื้องต้นประโยชน์ชาตินี้ ท่านก็วางเอาไว้ ท่านก็ทำเจริญประโยชน์ชาตินี้หมายถึงอะไรท่านทำขยันหมั่นเพียรอุทานสัมปทาคิดดูที่สิท่านก็อยู่ตรงนี้นะตรงไหนตรงไหนแต่ก่อนอาตมามาอยู่ที่นี่ ปี 2530 นั่นมีแต่สวนมันเขา มองไปตรงไหนก็โล่งไปหมดโดยเฉพาะอยู่ตามริม หน้าผาอยู่ด้านทิศตะวันออกมองไปโล่งเตียนได้หมดเลยมองมาทางตะวันตกก็โล่งเตียนได้หมดมีป่าบ้างนิดๆหน่อยๆตรงที่ทำศาลาแรกๆเนี่ย นั่นแหละท่านมาดูที่มาปรับปรุงดูตอนนี้นะ ท่านทำ นี่แหละอุทานสัมปทาขยันหมั่นเพียรทำว่างก็ทำประโยชน์ว่างก็ทำประโยชน์เพียรทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ท่านมองการไกล มีสติมีปัญญาปัจจุบันและอนาคต เมื่อทำไปแล้วมันก็ได้รับผลอย่างนี้นะท่านธรรมทาแล้วจากนั้นก็รักษาสัมปทาท่านก็รักษาดูแลเอาใจใส่ดูแลจ้างพนักงานดูแลรดน้ำพรวนดินอะไรไม่ให้ตายไม่ให้อะไรเลยถ้ามันตายมันก็ไม่ได้อยู่ทั้งสุวรรณอย่างนั้นอารักขาสัมปทาในการดูแลรักษา ในผลงานที่การสร้างขึ้นการดูแลรักษานี่ไม่ใช่แต่ดูแลรักษาแต่พืช ต้นไม้อย่างเดียวดูแลรักษากายของท่านไม่กายของท่านก็ไม่ได้ทำผิดศีลผิดธรรมวาจาของท่านท่านก็รักษาให้อยู่ในขอบเขตของเป็นสัมมาวาจากายของท่านก็เป็นสัมมากรรม กัมมันโตการงานของท่านก็ชอบเพื่อไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นอย่างนี้ เนี่ยท่านก็รักษาทั้งกายทั้งวาจาเรียกว่ารักศีลรักษาศีลก็รักษาข้อวัดปฏิบัติของท่านท่านอยู่สันโดษมักน้อยอยู่คนเดียวมีความสงบกินดีในความสงบก็ลบความ ว่างๆท่านก็กำหนดจิตของท่านพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาส่วน สำหรับโลภโกรธหลงมันท่านโลภมันไม่มีตั้งแต่ท่านก่ออกบวชถึงแล้วท่านไม่หลงไหลในทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองเกียรติยศเสียงตัวนี้มันสงบราบคาบไปตั้งแต่ก่อนจะบวชแล้วนึกว่าท่านเข้ามาอยู่นี่ท่านจึงไม่มีการที่จะไปหลงไหลในทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองอย่างนี้ท่านก็ทุ่มเทชีวิตของท่านอย่างที่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ท่านพระเจ้าพระสงฆ์หรือญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งใกล้ทั้งไกลอาจได้รับ ได้รับทราบข่าวของท่านอย่างนี้แหละส่วนอาตมาก็ได้ไปอยู่อเมริกาแต่ปี30นู่นน่ะไปช่วยหลวงปู่สุวัต หลวงปู่สุวัตก็ ท่านก็ อยู่ด้วยกันมาจนถึงปีนู่นแหละที่ท่านมรณภาพปี 2545 เลยจะต้องได้อยู่ดูแลทางแคลิฟอร์เนียไปนานๆก็กลับมาปีละครั้งกลับมาเมืองไทยกลับมาแล้วก็ไม่ได้ค่อยไปเข้ามา ที่นี่เพราะว่า ภารกิจที่อยู่วัดที่ทำไว้ก็มีภารกิจเยอะแยะนะมาเมืองไทยก็ทำศาสนประโยชน์ทางไทยอเมริกาก็ทำศาสนประโยชน์อเมริกาเพราะอะไรเพราะว่ารู้ว่าอันนี้แหละความตายมันไม่แน่นอน มันอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ตอนนั้นก็รีบทำความดีความดีนี่ปัจจุบันหรือประโยชน์ปัจจุบัน ความขยันหมั่นเพียรความรู้จักรักษา การรู้จักคบคนดี เป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นฝูงอันนี้คบคนดีไม่คบคนชั่วแล้วก็รู้จักใช้จ่ายสิ่งที่เป็นประโยชน์ไหนเป็นประโยชน์ก็ใช้จ่ายอันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ ไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้จักประมาณตน ชีวิตประโยชน์ความดีปัจจุบันแต่นั่นคนที่มีความดีปัจจุบันนึงจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากมีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะ แต่นั่นประโยชน์ชาติหน้า ท่านก็บำเพ็ญไม่ใช่แต่ทำประโยชน์ปัจจุบันอย่างเดียวประโยชน์ชาติหน้าก็คือ <coughs> มีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมพระสงฆ์ มีศรัทธาเรียกว่ากรรมศรัทธาเชื่อในกรรมการกระทำทางกายวาจาใจถ้าเราทำดีวันนี้ กายวาจาของเราดีวันนี้มันก็จะเป็นเหตุให้ส่งไปถึงวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็จะคิดดีพูดดีทำดีอีก เนี่ยเรียกว่ากายวาจาใจ ถ้าเราทำความไม่ดีวันนี้ถ้าเราไม่เลิกไม่ละความไม่ดีก็จะส่งเราให้เป็นคนไม่ดีในพรุ่งนี้เป็นคนโกหกหลอกลวงเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยดื่มสุราเมรัยเล่นการพนันเที่ยวเตร่อะไรพวกนี้ถ้าฝึกไปในทางที่ไม่ดีถ้าเราไม่พิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษมันก็เป็นนิสัยไม่ดีติดตามเราไป ส่งเสริมส่งให้ไปในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าไม่เลิกเป็นละอีกก็จะกลายเป็นอาทิตย์นี้เดือนนี้ปีนี้ก็เลยกลายเป็นคนขี้ยาเป็นคนขี้เหล้าไปกลายเป็นคนเมาก็ประมาทเพลิดเพลินมัวเมาไม่สนใจเรื่องการ ข้อวัดปฏิบัติ ไม่พิจารณาชีวิตสังขารร่างกายของตัวเอง ไปในทางลักษณะแห่งความประมาทไปดังนั้นเราก็พลาด ท่าเสียทีเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเกิดโรค อะไรที่มัน รักษายากๆนะคือโรคตับมะเร็งในตับบ้างมะเร็งในปอดบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยพอตรวจเช็คเข้าไปแล้วใจกังวลว่าวุ่นขุ่นมัว มันไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจไม่ได้ฝึกเอาไว้คิดหามันก็ไม่เห็นเวลาเก็บไข้ได้ป่วยหนักจะนิมนต์พระไปเทศไปสอนก็รับไม่ได้เก็บตรงนู้นปวดตรงนี้จิตมันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ยึดไม่มีพระพุทธเป็นที่พึ่งไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งในเมื่อไม่มีที่พึ่งมันก็จะพึ่งแต่กายวาจาใจที่เคยทำอะไรเอาไว้มันจะคิดเห็นแต่สิ่งที่ทำไว้นั่นแหละทำอะไรเอาไว้ล่ะมันก็จะมาปรากฏเป็นนิมิตที่มาปรากฏถ้าไปฝ่ายดีก็เป็นสุขนิมิต ฝ่ายไม่ดีก็ทุกขนิมิตนิมิตที่ไม่ดี นิมิตไม่ดีมันก็เกิดสะดุ้งตกอกตกใจล่ะ ว่าวุ่น